สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เป็นการทำนายงานเด่นเลขนำโชคนะคะ ซึ่งก็จะให้ผลในช่วงวันที่ 16-30 พฤศจิกายนนะคะ การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดแต่สิ่งดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ อะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยนะคะ ไม่เสียหาย แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ ในเรื่องของธุรกิจการเงินการงานที่สำคัญเด็ดขาดต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะ ฝากกดติดตามเพจ Facebook ไว้ด้วยเพราะว่าจะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีในช่วงต้นเดือนแล้วก็กลางเดือนของทุกเดือนนะคะ เป็นการไลฟ์สดแบบถามตอบดวงกันได้ สดๆเลยนะคะ ชาวพฤษภคะในเรื่องของการเงินก่อนแล้วกันเนาะนะคะ เรื่องดวงดาวเนี่ยต้องบอกว่า ในเรือนการเงินของคุณน่ะ ว่าง ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณน่ะไปอยู่ในเรือนปัตตนิ เพราะฉะนั้นใครที่มีคู่ครอง คู่ครองอาจจะนำสิ่งดีๆในเรื่องเงินมาให้ แต่ก็ต้องบอกว่าถ้าในพื้นดวงมีดาวบาปเคราะห์ก็ต้องระวังนะคะ ที่ในเรื่องหุ้นส่วนอะไรแบบนี้อาจจะไม่ค่อยโอเคกับเราได้ เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาในเรื่องเงิน และดาวเรียงตัวกันนะคะ เยอะมากๆเลย ใน ที่เล็งคุณนะมีทั้งอังคารมฤตยู มีทั้งศุกร์ นะคะ มีทั้งพุธ มีทั้งอาทิตย์นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีการมีรถใหม่บ้านใหม่ก็เป็นไปได้เหมือนกัน นะคะ อาจจะเป็นคู่ครอง คนรักคู่ครอง หรือคนใกล้ชิด ที่อาจจะมีอะไรใหม่ๆ หรือเป็นตัวคุณเองก็ได้ ที่อาจจะมีเงิน แล้วก็สามารถซื้ออะไรใหม่ๆได้ หรืออาจจะเป็นงานใหม่ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าดาวเจ้าเรือนการงานของคุณมาอยู่ในเรือนวินาศ ถ้าใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับฟรีแลนซ์ ส้มมองว่าอาจจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากเกี่ยวกับเรื่องงาน หรือทำงานออนไลน์อาจจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเกิดทำงานประจำ มีเกณฑ์ที่มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการโยกย้าย หรือเปลี่ยนแปลงงานไปเลยก็ได้นะคะ มาดูกันถึงเรื่องของไพ่กันบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกเลยคือ3ดาบ นะ ส้มมองว่าคุณ รู้สึกขาดแคลนนะคะ ชาวพฤษภในเรื่องของการทำงานก่อนนะ เรารู้สึกว่า เราให้ใจคนที่ทำงานกับเรา เราให้ใจไป ทุกคนที่ทำงานร่วมกับเรา เราให้ใจไป ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจหรืออะไร เราให้ใจเขาไป แต่สิ่งที่เราได้รับกลับมาไม่เหมือนกับที่เราคาดหวังเอาไว้ เขาไม่ได้รักเรา เขาไม่ได้ เอื้อเราเหมือนที่เราเอื้อเขา คือเขาไม่ได้เมตตาเราอย่างที่เราเมตตาเขา นี่คือประสบการณ์ชั้นดี ส้มบอกเลย นี่คือประสบการณ์ชั้นดี นะคะ บางคน ที่เราหวังดีกับเขา เขาอาจจะไม่หวังดีกับเราก็ได้ค่ะ เราไม่สามารถเปลี่ยนใครได้ เขาไม่รักก็คือไม่รัก ประมาณนี้เลย นะคะ เนี่ย มันเป็นการที่ ตัวของชาวพฤษภเองอาจจะต้องมีการตามงาน แล้วเขาก็ไม่ชอบเรา อาจจะเป็นในระดับหัวหน้าก็ได้ นะคะ เรารู้สึกว่าเราพยายามทำเต็มที่ในเรื่องของการทำงานทำเต็มที่นะคะ แล้วก็ยังมีคนไม่ชอบเราหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งให้ทำใจดีที่สุดนะคะ งานที่คุณทำได้ดี จะเป็นงานที่เกี่ยวกับ ใครที่ทำศัลยแพทย์ พวกผ่าตัดอะไรเงี้ย ถือว่าดีเลย ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับการโรงแรมอะไรต่างๆนะคะ คือช่วงนี้มันอาจจะไม่ได้พุ่งไม่ได้ปังขนาดนั้น แต่มันก็ถือว่ามันไปได้ พวกโรงแรมรีสอร์ทอะไรเงี้ย สามารถทำได้ดีนะคะ งานที่เกี่ยวกับการสงเคราะห์ งานที่เกี่ยวกับการแบบได้ทำบุญไปด้วย ได้ทำงานไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ถือว่าดีมากๆ ขึ้นไพ่6เหรียญ ส้มจะบอกว่าในขณะที่มีคนไม่ชอบคุณ คุณทำดียังไงเขาก็ไม่ชอบคุณ แต่ก็มีคนที่เขาเอ็นดูคุณ เอ็นดูมากด้วย มอบงานให้มีนะ แล้วคุณ ชาวพฤษภอาจจะแบบก็ฉันอยากได้ใจ คนที่เขาไม่ชอบเราอะไม่ได้ อย่างนั้นยิ่งทุกข์ อย่างนั้นมันยิ่งทุกข์เด้อเนี่ย Temperance เนี่ยมันเหมือนเราไม่ปรับใจปรับตัว ไม่ได้มันทุกข์ เราต้องให้ใจเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่คนอุปถัมภ์หรือคนที่เขาแบบโอเคกับเรา แบบนั้นเราจะมีความสุขเพิ่มขึ้นเลย เพราะว่าคนที่ดีกับเรายังมีนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ เพียงแต่เราปิดตาไม่มองเขาเท่านั้นเอง ผู้หลักผู้ใหญ่ คนรอบข้าง คนทำธุรกิจที่เขาดีกับเรา มีเยอะมาก แล้วส้มบอกว่ามีจำ ส้มจะบอกอะจากสภาพเหรียญอะ ส้มมองว่าคนที่เขาดีกับเรา มีเยอะกว่าคนที่ไม่ดี แล้วทำไมเราต้องเอาใจไปใส่อะ ทิ้งไปเลย ไม่ต้องไปโฟกัสนะคะ ในบางคนเนี่ยรู้สึกอึดอัดใจมาก อยากโยกย้ายอยากเปลี่ยนแปลงแต่ก็ต้องรอนะคะ รู้สึกว่ามันต้องรอบางคนอาจจะคิดที่จะไปเปลี่ยนช่วงปีหน้าก็ได้ แล้วมันต้องรอมันก็เครียดนะ การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงรอ นะคะ เนี่ย จัสติกอยากออกจากงานแล้วยังออกไม่ได้ต้องรอเวลานู่นนั่นนี่ อึดอัดใจ นะคะ The Emperor แต่ส้มคิดว่าคุณประคองได้นะ ประคองธุรกิจประคองการงานที่ยังจำเป็นต้องทำอยู่คุณประคองได้ดี นะคะ ในบางคนอยู่ในระดับหัวหน้าก็มี นะคะ อาจจะมีอย่างที่บอกแหละ คนในระดับหัวหน้าเราอาจจะมีการชนกันเรื่องของอีโก้ความคิด ที่ชนกัน นะคะ ซึ่ง ชาวพฤษภก็มีอีโก้สูงเหมือนกัน นะคะ การอยู่มันก็เลยค่อนข้างที่จะแบบทรมานนิดนึงในช่วงที่รอการเปลี่ยน แต่มันน่าจะมีการเปลี่ยนจริงๆอะหลังจากนี้ นะคะ ในเรื่องของงานใหม่อะไรต่างๆเนาะนะคะ โฟกัสกับคนที่ดีนะ เพื่อเยียวยาใจไปสู่จุดที่มันดีกว่านี้จริงๆเนาะนะคะ ช่วงนี้อาจจะหงุดหงิดใจหน่อยในเรื่องการทำงาน เพราะว่า มีดาวเรียงกันเยอะมากเลยค่ะ ที่เล็งคุณนี่อยู่ในเรือนชะตาคุณด้วย อย่าใจร้อนนะ ใจเย็นๆนะคะ ในเรื่องของ การเงิน การเงินเนี่ย เราจะให้เงินและ support เงินให้กับคนที่เราอยากจะเปลี่ยนเขาให้เขามารักเรามากขึ้นก็ไม่ได้ค่ะ แล้วบางคนเนี่ยโดนหลอกโดนโกงมาแล้วด้วยนะ โอ้เจ็บใจจังเลยอะเจ็บใจ เข็ดแล้ว แต่เชื่อมา หลายคนน่ะคือช่วยคนอื่นไปแล้ว แล้วยังมีเงินเหลืออยู่ไง อาจจะไม่เข็ดจริงนะคะ ยังเหลือเงินอยู่ ยังไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินน่ะ คือเราไปช่วยแล้วเราโดนโกงแล้ว แต่แบบ ยังมีเงินเหลืออยู่ มันก็เลยเหมือนกับว่า <laughs> ชาวพฤษภเนี่ยนะคะ ยังมีเงินที่สำรองไว้ค่อนข้างเยอะเลยในช่วงเนี้ย นะคะ ถ้าคุณจะจนก็จนเพราะว่ามันไม่ใช่รายรับที่คุณได้เข้ามาไม่พอ แต่มันเป็นการใช้จ่ายเห็นใจคนอื่น ให้คนอื่น คิดว่าจะเอาเงินซื้อใจคนได้ ไม่ได้ เปลี่ยนไม่ได้ เปลี่ยนไม่ได้ค่ะ ถ้าเขาไม่ชอบเราก็ไม่ชอบเราอยู่ดี ประมาณนี้เลย นะคะ ในเรื่องเงินเสียเงินกับในเรื่องของการเดินทางการโยกย้ายสิ่งของประมาณเนี้ย การเดินทางการโยกย้ายของ สิ่งที่ต้องระวังเลยก็คือชาวตุลนะคะ ให้ระวังไว้นะคะ ชาวกุมมิถุนตุลนะคะ ชาวธาตุลม โดยเฉพาะชาวตุล ชาวเมษนะคะ ระวังให้ดี เขาหวังมาเอาเปรียบเราในเรื่องเงิน แล้วบางคนเนี่ยแลดูท่าทีเป็นผู้ใหญ่ แลดูแบบเป็นคนแบบ น่าเชื่อถือด้วยนะ แต่ว่ามาเอาเปรียบเราในเรื่องเงิน ถึงแม้ว่าชาวพฤษภจะโดนเอาเปรียบในเรื่องเงิน แล้วจะมีเรื่องคดีความหรืออะไรก็ตาม แล้วก็แบบ ชนะมาได้รอดมาได้ นะคะ หรือว่ายังเหลือเงินเก็บอยู่ยังไม่เดือดร้อนแม้ว่าจะโดนโกงไปเยอะก็ตามในบางคน แต่ส้มไม่อยากให้คุณโดนอีกแล้วอะ บางคนเนี่ยเป็นหัวเรือใหญ่ในเรื่องเงินนะคะ ในการดูแลคนในบ้านก็เหนื่อย เพราะฉะนั้นส้มอยากให้คุณเปย์ตัวเอง เปย์คนรอบข้างที่อยู่ใกล้ชิดมากๆให้เต็มที่ก่อน นะคะ ก่อนที่จะไปช่วยใครแล้วเราแบบ มันสะดุดอ่ะ มันทำให้หัวจิตหัวใจมันสะดุดอ่ะ นะคะ ประมาณนี้ นะคะ ในเรื่องของการเงิน ส้มจะบอกว่า เวลาที่คุณแย่ก็มีคนมาช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูนะ นะคะ เดี๋ยวในเรื่องเงินจะมีต่อในไพ่ถัดไปนะคะ <laughs> ส้มมองว่าชาวพฤษภยังมีอยู่เหลือๆ แต่ก็อยากให้เก็บได้ไง ไม่อยากให้ใจอ่อนอ่ะ อยากให้เหลือเก็บไว้เยอะๆนะ ด้วยความเป็นห่วงแหละ มาดูกันในเรื่องของสุขภาพนะคะ The Moon เบาหวานนะ มาแบบแรงมาก เบาหวานนอนไม่หลับ เบาหวานและอาการนอนไม่หลับความเครียดนะคะ ระบบน้ำในร่างกายไม่ค่อยปกติ ดื่มน้ำสะอาดเยอะๆ น้ำเปล่านี่แหละดีที่สุดนะคะ อย่าไปทานอะไรที่ไม่สะอาดเนาะ แล้วก็ เจ็บไม้เท้า หลังไหล่ หลังไหล่เลย กระดูกหลังไหล่ นะคะ มันไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะ อาการปวดหลังปวดไหล่นะคะ แล้วก็ 8เหรียญหัวกลับ สายตา นะคะ สายตา สั้นยาวก็ไปเช็คดูเนาะนะคะ ในเรื่องของพลังงานโชคลาภนะคะ มาจาก ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ 8 ดาบ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลจะเป็นผู้ชายที่เขามีภาระมีความเครียดอยู่ในช่วงนี้และเป็นเลขที่เกี่ยวกับตัวเขา เป็นคนใกล้ชิดคุณนี่แหละ นายออฟวอนชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูผู้หญิง ผู้หญิงที่ทำงานหนักทำงานเยอะมากๆเลยที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะเป็นชาวธาตุไฟ จะเป็นเลขที่เกี่ยวกับตัวเขา เลขนำโชคค่ะ เลขนำโชคนะคะ ของชาวพฤษภนะคะ 5210 5210 5210 และเห็นไหมคะว่ามีไพ่10เหรียญ มีเกณฑ์ที่ในบางคนอาจจะได้โชคลาภจากเลขที่บ้านเลขที่ที่ทำงานออฟฟิศที่ทำงานที่ทำให้มีเงินเยอะๆนะคะ โฟกัสตรงนั้นเลย หรือบางคนอาจจะได้เป็นแบบเงินก้อนเงินมรดกก็ได้นะ อาจจะเป็นความโชคดีอะไรประมาณนี้ก็ได้ นะคะ อันเนี้ยเป็นเลขที่เอาไปจับฉลากก็ได้นะ ได้เลย นะคะ บางทีจับฉลากแบบ ในที่ทำงานอย่างนี้เนาะ จับฉลากทอง จับฉลากเงินเนี่ยได้ นะ 5210 นะคะ มาดูไพ่ออราเคิลนางฟ้ากันบ้าง มีอะไรจะบอก ชาวพฤษภบ้าง เห็นอะไรเพิ่มเติม มีอะไรจะบอกในเรื่องของพลังงานในเชิงบวก นะคะ ขึ้นไพ่ใบแรกบอกว่า Angel of Wealth นะคะ เห็นไหม เห็นหีบสมบัติปะ เป็นนางฟ้าแห่งความร่ำรวยมั่งคั่ง ชาวพฤษภเนี่ย แม้กระทั่งว่าอย่างที่บอกไปเลย บางคนนี่โดนโกงแล้วโกงอีกนะ ยังมีเงินเก็บ แอบเก็บ ยังมีเงินเหลือ เยอะ ถ้าคุณรู้จักใช้เงิน ชาวธาตุดินทั้งหลาย ถ้าเกิดคุณรู้จักใช้เงิน อนาคตคุณจะเป็นคนมั่งคั่งมากๆ เพราะคุณจริงๆ ลึกๆ เป็นคนหนักแน่น นะคะ เหมือนธาตุดินของคุณนั่นแหละ ถ้าคุณ ไม่คิดที่จะไปแบบ ให้ใจคนที่เขาไม่ให้ใจเรา ไม่ต้องไปซื้อ ไม่ต้องเอาเงินไปซื้อนะ เสียเงินเปล่า ส้มบอกเลย เก็บเงินไว้ดีกว่า เก็บไว้เพื่อความมั่งคั่งของเราดีกว่า คุณจะร่ำรวยมาก คุณจะร่ำรวยมากเลย บอกเลยนะคะ ควรให้กับคนที่เขายินดี ควรให้คนที่เขาแบบ รู้สึกยินดีกับสิ่งที่เขาได้รับ นะคะ ควรให้คนที่เขาให้สิ่งดีๆกับเราประมาณนี้เลย นะคะ มันดีนะ ความร่ำรวยจะมาถึง บางคนอาจจะมีโชคลาภก็ได้ หรืออย่างที่บอกเป็นเงินก้อนเงินมรดกอะไรต่างๆ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ความร่ำรวยมาถึงตอนนี้เลยบอกเลย อาจจะเป็นโอกาสในเรื่องการทำงานทำเงินก็ได้นะคะ มาเยอะมากเต็มเหนียว 10 เหรียญ แล้วไพ่นางฟ้าร่ำรวยอีกนะคะ มา2อย่างเลย นะคะ ก็เก็บไว้ค่ะ <laughs> เพราะคุณเวลามีเงินแล้วก็ใจใหญ่ใจกว้างนะคะ Rejuvenation ค่ะ ฟื้นฟูสุขภาพร่างกายชาร์จแบตเตอรี่ผ่อนคลายบ้างนะคะ บางทีมันเครียด เรื่องงานอะไรต่างๆ มันเครียดมาก เพราะฉะนั้น คุณต้องหาเวลา ที่จะให้ตัวเองได้อยู่กับ อะไรก็ได้ที่มันชาร์จแบตเตอรี่อยู่กับตัวเอง พักผ่อน จะนอนหลับ หรือจะไปเที่ยว หรือจะไปสูดอากาศได้หมดเลยนะคะ อะไรก็ได้ที่มันเหมาะกับคุณ ต้องหาเวลาไปทำแบบนั้นแล้วค่ะ ไม่ให้มันเครียดเกินไป ไม่อย่างนั้นน่ะทำงานต่อลำบาก มันมีผลกระทบกับสภาพจิตใจ สภาพความคิดนะคะ มันทำให้ศักยภาพในการทำงานลดลงด้วยเอาจริงๆนะคะ Miracles of Mistakes อะไรที่เคยผิดพลาดมานะคะ อย่าไปจมอยู่กับความรู้สึกว่าเราผิดอีกแล้ว เราเคยผิดมา รู้ว่าตัวเองผิดแล้วปรับปรุงเลยค่ะ รู้ว่าตัวเองผิดแป๊บเดียว ชั่ววินาทีเดียวทีเดียวที่เราควรที่จะปลงกับมันว่า เออ ฉันทำผิดแหละ ขอโทษตัวเอง ขอโทษคนอื่น เรียบร้อย ไปแก้ไขเลย นะคะ แก้ไข อย่าไปทำซ้ำเดิม อะไรที่เคยผิดพลาดก็อย่าไปทำซ้ำเดิม จะเกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้น ไม่ว่าคุณจะเคยผ่านความล้มเหลวหรือการทำผิดพลาดอะไรมาก่อนหน้านี้ อย่าไปจมกับมันนะคะ หลังจากนี้คุณจะเจอกับสิ่งมหัศจรรย์ นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีแรงมีกำลังมีความหวังใหม่ๆนะคะ ในการที่จะก้าวต่อไปโดยที่ไม่ทำซ้ำเดิมนะ ทำสิ่งดีๆขึ้น ชีวิตคุณจะแบบมีสิ่งมหัศจรรย์แบบดีมาก มันจะดีมาก เพราะส้มบอกเลยว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิต นักธุรกิจที่ร่ำรวยมากๆ คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมากๆ หรือมีชื่อเสียง หรือเป็นคนที่สังคมยอมรับ ล้วนแล้วต่างแต่ผ่านดราม่ามาทางนั้น ต่างแต่ผ่านเรื่องราวที่เคยล้มเหลวมาทางนั้น เพราะฉะนั้น บอกเลยว่า อย่าทำให้สิ่งเหล่านี้ทำให้คุณหยุด พักได้แต่อย่าหยุด มันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวพฤษภขอให้ชาวพฤษภทุกคนนะคะ มีสิ่งดีๆ มีความก้าวหน้าสำเร็จในการทำงานเข้ามานะคะ แล้วก็ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ